สวัสดีครับ ผมต้อง ISO Auto นะครับ วันนี้ผมมี Accord 2.4 Navigator แต่ง VIP ให้เรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวผมพาไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดรถคันใหม่ๆที่จะเข้ามา ไปดูกันเลยครับ ไป เรามาเริ่มจากด้านหน้านะครับ Accord คันนี้ก็จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับ มีชุดแต่ง VIP มาให้แล้วนะฮะ มีสเกิร์ตหน้านะครับ รับกับหน้ารถได้อย่างดีเลย ไฟหน้าเขาก็มีขนาดใหญ่รับกับทรงรถได้ดีนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมเพิ่มความหรูหราให้กับ Accord ตัวนี้ Accord ตัวนี้จัดอยู่ในกลุ่มของ D segment นะฮะ เป็นรถที่อยู่เกรดเดียวกับ Nissan Teana Camry แล้วก็ Benz E-Class นะครับ นี่เป็นโฉม G8 นะครับ โฉมนี้ตอนออกมาก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะฮะ ซึ่งเอกลักษณ์ของเขาอย่างเช่นไฟท้ายที่ไม่เหมือนใคร คันนี้ถูกจัดทรงมาแล้วนะครับ ล้อแม็กขอบ 19 นะ เป็นล้อแม็กทรง VIP นะสำหรับใครที่ชอบแนว VIP หรูๆหราๆก็ ตอบโจทย์อยู่นะครับ คันนี้ ด้านข้างหูกระจกมีไฟเลี้ยวให้นะครับ มองเห็นชัดเจน มือจับประตูเป็นโครเมียม ตัวนี้ยังเป็นดอกไขอยู่นะ ในส่วนของด้านท้ายรถ นี่นะครับ โฉมนี้ไฟท้ายเขาค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์นะ Accord ตัว G8 ตัวนี้ ด้านท้ายเราก็มีของแต่งให้แล้วนะครับ เป็นสเกิร์ตท้ายแล้วก็ตูดเป็ดนะฮะ รถคันนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะ เป็นตัวท็อปเลย มี Navigator ในตัวนะ ท้ายรถค่อนข้างใหญ่ครับจุของได้เยอะอยู่ Accord เป็นรถท้ายลึกนะ จุของได้เพียงพอกับการใช้งานอยู่แล้วครับ แล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่กับอุปกรณ์ถอดแกะเวลาฉุกเฉินตรงนี้ก็มีให้ครบนะครับในคันนี้ รถคันนี้ก็มีกุญแจสำรองให้ 2 ดอกนะ ในส่วนของภายในคันนี้จะเป็นหนังสีดำครับ กระจกไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับ ภายในคันนี้ก็ยังค่อนข้างที่จะดูใหม่อยู่นะครับ คอนโซลเบาะเอยอะไรเอยก็ยังสวยอยู่ครับ ก็มีผ่านการใช้งานมาแล้วบ้างนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2010 นะ เบาะไฟฟ้าแล้ว นี่ครับสภาพของตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำ แต่ก็ยังไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ตะเข็บของด้ายก็ยังอยู่ดีหมด ยังสามารถใช้งานได้อีกนานนะฮะ รถที่อยู่ใน D segment นี้ก็ค่อนข้างที่จะ ให้ความนุ่มในเวลาขับขี่ก็ค่อนข้างดีครับ นั่งสบายกว้างขวางฮะ เบาะของผู้โดยสารด้านหน้าก็ยังสวยครับ ไม่ฉีกไม่ขาดยังสามารถใช้งานได้อีกนานครับ ลูกค้าท่านใดที่ตามหา Accord ตัวนี้อยู่ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบาะผู้โดยสารด้านหลังสภาพยังสวยฮะ ถูกใช้งานมาน้อย ตะเข็บสวยเบาะสวยไม่ฉีกขาด คันนี้ก็ได้ไปก็พร้อมขี่เลยฮะ เอาไปใช้งานได้เลย ด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างครับ เรามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันต่อดีกว่า ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็เป็นตัว Navigator คอนโซลยังสวยอยู่ครับ นี่ฮะ เนียนไม่มีรอยแตกไม่มีลายงาครับ เจ้าของเก่าก็ดูแลรถดีอยู่พอสมควรครับคันนี้ ลูกค้าท่านไหนก็สนใจมาทดลองขับกันได้นะครับ จอดอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 4 นะฮะ คอนโซลกลางก็เป็นตัดลายไม้ครับ เกียร์ออโต้ CVT แล้วก็ front หน้าจะมีตัวควบคุมระบบ Navigator นะ ส่วนระบบแอร์ของคันนี้แอร์ยังเย็นอยู่นะครับ แล้วก็เป็นระบบอัตโนมัติซ้ายขวานะครับ ลองดูภายในรวมกัน นี่ครับตัวพวงมาลัยครับตะเข็บสวยไม่ฉีกขาด เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วก็มีระบบ cruise control ให้ แล้วก็มีเดียด้านซ้ายฮะ ควบคุมตัว front รถคันนี้ถูกใช้งานมาที่ 180,000 กิโลนะครับ เครื่องยนต์ปกติเกียร์ปกติสามารถใช้งานได้อีกยาวครับ คันนี้ถูกเสนอขายที่ 429,000 นะ
เป็นยังไงบ้างครับ Accord คันนี้แต่งแบบนี้ถูกใจไหมครับ ถ้าถูกใจก็เข้ามาทดลองขับกันได้นะครับ รถผมจอดอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 4 นะฮะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันได้เลยถ้าผ่านมา โอเคครับ ยังไงก็นัดกันมานะครับ สวัสดีครับ